สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างกายารีพบกับอูดิเนเซ่ คู่ที่ สอง ซังเปาลีพบกับสตุตการ์ด คู่ที่ สาม เอเวอร์ตันพบกับอิปสวิช คู่ที่ สี่ เลสเตอร์พบกับเซาท์แฮมป์ตัน เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ ไปดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกเกาโชซีเรียอาเป็นการพบกันระหว่างกายารีพบกับอูดิเนเซ่คู่นี้นะครับเตะเวลา สองทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามยูนิโปโดมุสครับไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านกายารีนะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ เก้า แพ้ สิบเจ็ด ยิงได้ สามสิบห้า ประตูเสีย สี่สิบเก้า ประตูมี สามสิบสาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบห้า เกมยิงได้ สามสิบหก ประตูเสีย สี่สิบแปด ประตูมี สี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสอง ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับกายารีนะครับเจอกับอูดิเนเซ่มา ห้า เกมหลังสุดเอาชนะอูดิเนเซ่ใน หนึ่ง เกมครับเสมอกันไป สอง เกมส่วนอีก สอง เกมที่เหลือแพ้กับอูดิเนเซ่ครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับกายารีนะครับชนะมอนซ่า สามประตูต่อศูนย์ เสมอเอมโปลี ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อสาม แพ้ฟิออเรนติน่า หนึ่งประตูต่อสอง และชนะเวโรนา สองประตูต่อศูนย์ครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของอูดิเนเซ่นะครับแพ้อินเตอร์มิลาน หนึ่งประตูต่อสอง แพ้เจนัว ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง แพ้เอซีมิลาน ศูนย์ประตูต่อสี่ แพ้โตริโน่ ศูนย์ประตูต่อสอง และเสมอกับโบโลญญา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเจ้าบ้านทัพชาวเกาะกายารีครับของกุนซือดาวิเดนิโคล่าผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับส่วนความพร้อมวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวางมิเชลโอโดโป มาเตโอปราดีและอองตวนมาคุมบูครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างซิโต้รูบุมโบครับและโรเบโตปิโคลีไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนอูดิเนเซ่กันบ้างครับของกุนซือคอสตารุนยาอิสครับผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่แพ้มาเจ็ดนัดติดต่อกันส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะครับโดยแดนกลางจะวางซานดี้รอฟริสเยสเปอร์คาสตอมและอาตูอัตตาครับคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกแดนหน้าอย่างคีแนนเดวิดที่จะลงล่าสกอร์ในเกมนี้วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเจ้าถิ่นกายารีผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะได้ สอง นัดฟอร์มขาดความสม่ำเสมอครับและโอกาสตกชั้นยังมีอยู่ขณะที่ทีมเยือนอูดิเนเซ่ครับไม่ชนะใครมา เจ็ด นัดติดต่อกันแถม สี่ เกมหลังสุดครับยิงใครไม่ได้เลยครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดกายารีหนึ่งอูดิเนเซ่ศูนย์ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อครับในคู่ที่ สอง ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เป็นการพบกันระหว่างซังเปาลีพบกับสตุตการ์ดคู่นี้นะครับเตะเวลา สองทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราที่สนามมินเลนสตอร์สตาดิโอนครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับซังเปาลีนะครับแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ สิบหก เกม ยิงได้ ยี่สิบหก ประตู เสีย สามสิบหก ประตูมี สามสิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับส่วนสตุตการ์ดนะครับแข่ง สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สิบสอง เกม ยิงได้ ห้าสิบหก ประตู เสีย ห้าสิบเอ็ด ประตู มี สี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านซังเปาลีนะครับเจอกับสตุตการ์ดมา ห้า เกมหลังสุด ชนะสตุตการ์ดได้ หนึ่ง เกมครับ เสมอกันไป หนึ่ง เกม ส่วนอีก สาม เกมที่เหลือแพ้กับสตุตการ์ดทั้งหมดครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับซังเปาลีนะครับแพ้ไบเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อสาม เสมอกลัดบัคหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะโฮลสไตน์คิลสองต่อหนึ่ง เสมอเลเวอร์คูเซ่นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอเบรเมนศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของสตุตการ์ดนะครับ ชนะไลป์ซิกสามประตูต่อหนึ่ง ชนะโบคุมสี่ประตูต่อศูนย์ แพ้เบรเมนหนึ่งประตูต่อสอง เสมอยูนิโอนเบอร์ลินสี่ประตูต่อสี่ และแพ้ให้ไฮเดนไฮศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ ซังเปาลีนะครับผลงานช่วงหลังถือว่าดีมากครับสำหรับลูกทีมของอเลสซานเดอร์เบรซิสครับด้วยการไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดต่อกัน แต่วันนี้ครับมีข่าวร้ายให้กวนใจ เพราะจะไม่มีชื่อของคอนเนอร์แม็กคาเฟ่ครับกองกลางคนสำคัญที่โดนใบเหลืองแดงไล่ออกจากเกมล่าสุดครับ ส่งผลให้ดานิเอลซินานี่ครับจะได้ลงปั้นเกมในตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์แทน เท่ากับว่าโนอาไวท์เฮาส์กับมอร์แกนกีลาโวกีครับถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าคู่กันโดยปริยาย ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนสตุตการ์ดกันบ้างครับ กลายเป็นว่าฟอร์มการเล่นตกลงไปอย่างน่ากลัวครับ เนื่องจากลูกทีมของเซบาสเตียนฮูเนสครับไม่ชนะใครมาสามนัดติดต่อกันเข้าไปแล้วครับ แถมก่อนออกไปเยือนวันนี้ได้รับข่าวร้ายอีกครับ เพราะจะไม่มีชื่อของเลโอนิดัส แตจิอูครับแบ็คขวาที่เจ็บเท้าไม่สามารถลงช่วยทีมได้ครับส่งผลให้เกมนี้นะครับโยซัวฟาร์กโนมันครับจะได้โอกาสทำหน้าที่แทน ด้านเกมลุกนะครับจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เปลี่ยนแปลงกลับมาใส่ชื่อของนิกวอลเทอร์มาเดอร์ครับรองดาวซันโวของทีมประสานงานร่วมกับรุ่นพี่อย่างเออร์เมดินเดมิโรวิชครับที่จะยืนปักหลักอยู่ก่อนหน้านี้ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับด้วยพลังแห่งการหนีตายครับทำให้ซังเปาลีทำผลงานได้กระเตื้องขึ้นมาอย่างชัดเจนครับด้วยการไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดต่อกันสวนทางกับสตุตการ์ดผู้มาเยือนครับที่ชั่วโมงนี้ผลงาน drop ลงไปอย่างน่าใจหายด้วยการไม่ชนะใครมาตลอดสามนัดที่ลงเตะครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดซังเปาลีสองสตุตการ์ดหนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่สามเลยครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างเอเวอร์ตันพบกับอิปสวิชทาวน์คู่นี้นะครับเตะเวลาสามทุ่มตามเวลาบ้านเราที่สนามกูดิสันพาร์คครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเอเวอร์ตันนะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ สิบสี่ แพ้ สิบสอง เกมครับยิงได้ สามสิบสี่ ประตูเสีย สี่สิบเอ็ด ประตูมี สามสิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางครับส่วนอิปสวิชนะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ เก้า แพ้ ยี่สิบเอ็ด เกมยิงได้ สามสิบสาม ประตูเสีย เจ็ดสิบสี่ ประตูมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเอเวอร์ตันนะครับเจอกับอิปสวิชทาวน์มา ห้า เกมหลังสุดเอาชนะอิปสวิชไปได้ หนึ่ง เกมครับเสมอกัน หนึ่ง เกม ส่วนอีก สาม เกมครับเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับอิปสวิชครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเอเวอร์ตันนะครับแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งเสมออาร์เซนอลหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะฟอเรสต์หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองและแพ้เชลซีศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของอิปสวิชนะครับชนะบอร์นมัธสองประตูต่อหนึ่งแพ้วูฟหนึ่งประตูต่อสองเสมอเชลซีสองประตูต่อสองแพ้อาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อสี่และแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อสามครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเอเวอร์ตันครับของกุนซือเดวิดมอยเพิ่งจะบุกพ่ายกับเชลซีมาศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนคาดว่ามอยนะครับเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีอามันโดโบยาครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ไปดูความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนอิปสวิชของกุนซือคีแรนแมคเคนนากันบ้างครับเพิ่งจะบุกพ่ายยับให้กับนิวคาสเซิลมาศูนย์ประตูต่อสามเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมนะครับเตรียมจัดทัพโดยมีเลียมดีแลบครับออกสตาร์ทยืนหน้าล่าสข่ายตามสูตรวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับน่าจะเป็นเกมทีมเยือนอิปสวิชอาจจะไม่แพ้กลับออกไปก็เป็นได้ครับเพราะโดยเนื้อฟอร์มการเล่นของพวกเขาถือว่าเกมรุกพอไหวอยู่ครับแต่ว่าเกมรับอาจหนักเกินไปหน่อยซึ่งถ้าเทียบกับอีกสองทีมที่ตกชั้นไปด้วยพวกเขาทรงดีกว่าพอสมควรครับยิ่งมาเจอกับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันที่ฟอร์มช่วงหลังหวังพึ่งพาก็คงลำบากนะครับเพราะในการชนะเพียงแค่หนเดียวตลอดเก้าเกมหลังสุดคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเอเวอร์ตันหนึ่ง อิปสวิชหนึ่งครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการพบกันระหว่างเลสเตอร์พบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เตะเวลา สามทุ่มครับตามเวลาบ้านเราที่สนาม King Power Stadium ไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับเลสเตอร์นะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สี่ เสมอ หก แพ้ ยี่สิบสี่ เกมยิงได้ ยี่สิบเจ็ด ประตูเสีย เจ็ดสิบหก ประตูมี สิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแข่ง สามสิบสี่ นัดชนะ สอง เสมอ ห้า แพ้ ยี่สิบเจ็ด เกมยิงได้ ยี่สิบห้า ประตูเสีย แปดสิบ ประตูมี สิบเอ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับเลสเตอร์ครับเจอกับเซาท์แฮมป์ตันมา ห้า เกมหลังสุดเป็นทางฝั่งเลสเตอร์นะครับเก็บชัยชนะได้ สาม เกมส่วนอีก สอง เกมเป็นฝ่ายพ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันไปครับเราไปดูผลงานฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเลสเตอร์ครับแพ้แมนซิตี้ศูนย์ประตูต่อสองแพ้นิวคาสเซิลศูนย์ประตูต่อสามเสมอไบรตันสองประตูต่อสองแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อหนึ่งและแพ้วูฟแฮมป์ตันศูนย์ประตูต่อสามครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันนะครับเสมอคริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้สเปอร์หนึ่งประตูต่อสามแพ้แอสตันวิลล่าศูนย์ประตูต่อสามเสมอเวสต์แฮมหนึ่งประตูต่อหนึ่งและแพ้กับฟูแล่มหนึ่งประตูต่อสองครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับเลสเตอร์ของกุนซือรุดฟานิสเตอรอยครับเพิ่งจะบุกพ่ายกับวูฟศูนย์ต่อสามครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมของทีมก่อนเตะวันนี้นะครับจะยังไม่สามารถใช้บริการแฮร์รี่วิงครับที่ติดโทษแบนด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง โดยมีเจมี่วาร์ดี้ครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์ตามระเบียบ ไปดูความพร้อมทางฝั่งผู้มาเยือนเซาท์แฮมป์ตันกันบ้างครับ ของกุนซือรักษาการไซมอนรูสครับเพิ่งจะเปิดรังพ่ายกับฟูแล่มมา หนึ่งต่อสอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับคาดว่ารูสนะครับเตรียมจัดทัพในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมีคาเมรอนอาร์เชอร์ครับออกสตาร์ทยืนหน้า และใช้และใช้คามันดีนสุเลมาน่าครับกับมาติอุส เฟร์นันเดสครับผนึกกำลังการสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลัง วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับศึกแห่งศักดิ์ศรีของ สอง ทีมที่ตกชั้นไม่ใช่รางวัลของทั้งคู่ครับแต่เป็นความสะใจและความบันเทิงของแฟนบอลครับแน่นอนว่าใครจะเป็นบ๊วยตัวจริง และใครจะตกชั้นไปแบบเละเทะที่สุด บอกเลยว่าเจ้าบ้านเลสเตอร์ น่าจะไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยออกไปครับแม้สถานการณ์ในทีมอาจจะเข้าขั้นวิกฤตแต่บอกเลยว่าทีมเยือนเซาท์แฮมป์ตันอาการโคม่าหนักกว่าเยอะครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดเลสเตอร์สองเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งครับ เรามาสรุปผลประจำวันที่ สาม พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับ คู่แรกนะครับให้กายารีชนะอูดิเนเซ่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่ที่สองครับให้ซังเปาลีชนะสตุตการ์ดสองประตูต่อหนึ่งคู่ที่ สาม ให้เอเวอร์ตันเสมอกับอิปสวิชหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่ที่สี่ครับให้เลสเตอร์ชนะเซาท์แฮมป์ตันสองประตูต่อหนึ่ง ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ